เอาล่ะก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ เราอยู่ใน NONY CH อยู่ในเกม
โอ้ย
Minecraft นะครับ ใครแม่งโอยวะ
โอ้ย
กูอุตส่าห์บอกให้มึงเงียบๆ มึงไม่เงียบมึงตาย มึงตาย
ไอ้
มึง
เวทดีไอ้อะ
ตาย มึงตาย
ยาย
แล้ววันนี้จะมาทำคุณนนท์เจ้าของ channel
มาฆ่าดราก้อนไอครับ
โอ๊ยโทษ
ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยนะครับจะมาฆ่า
ลืม
โอ้ย
ผมทำไม
เมาส์ลั่นโทษที
ดราก้อนไอเย้
โอ้ยนนท์ตีกูกระเด็นเลย
เออ
<laughs>
อ่ะแนะนำตัวกันก่อน
มันตัว
นี่ฮะ
แนะนำตัวกันก่อน
อันนี้คือ
เลี้ยงแถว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 
เนี่ยครับ ชื่อเบ็ดตกปลาผมนะฮะ
เลี้ยงแถว
อ่านดีๆฮะ ให้ดูอีกทีครับ
จะมาตีกูทำไมวะ
ไอเป็นเกย์ครับ
คนนี้ชื่อไอครับ และ
ไอเป็นเกย์ครับ
คนนี้ชื่อนัทนะครับ แอดมินนัทนะครับ ก็หมดอ่ะ
สวัสดีครับ
นี่ชื่อปอตุยตูดชาวบ้านนะครับ
ตีกูไป
เหี้ยเสื้อครับไงวะ
ตุยตูดชาวบ้านเหรอ
ก็
ลืมเลยเอาซุปไปไม่เป็นเลย
คุณวันนี้
เหี้ยใครตีกูวะ
ตีแล้วหนีตีแล้วหนี
จะมาทำอะไรครับวันนี้จะมาทำอะไรครับ
เข้าโพตัวเอง เล่น Minecraft สิครับให้ผมเล่นอะไรล่ะครับ
เหี้ย
กูถามว่าจะมาทำอะไรไม่ใช่ให้เล่นไม่ได้ถามว่าเล่นอะไร
อ๋อครับ ก็มาเกรียนเซิร์ฟนี่แหละครับ
พูดเซ็นเซอร์เลย
เข้าใจไหม
โอ้
พี่
เกียนเซิร์ฟเลยเหรอครับ
อย่าเจ๊ กระเด็นเลย
ลงเลิกตีเพื่อนแล้ว
ตีแล้วหนีเข้าบ้านครับ
จะมาทำอะไรดี
นะฮะวันนี้เราก็จะไป TP ฆ่าคนเล่นดีไหม
ได้ครับ
ไม่ดีมั้ง
หรือค่ะ
นั้น
เราจะ
ไม่พี่
TP
ถ่ายคลิปลงให้ทีมเอาฆ่าคนเล่นหรือบ้า
มา อะไรดี
เอ้ยชุดกบบวกพันชุดกบบวกพันกู
โอ้
เฮ้ยจริงดิ
ผม จะบ้าเหอะไม่มี
กูครับกางเกงมาซ้ำทำไมเนี่ยโอ้ยใครเอากางเกงฟรีมั่ง
บวกพันอะ
พี่ไอ้
ไอ้ คนน่าสงสาร
ไอ้มาเอาของคน
อะไร ของบวกพันอะไรบวกหนึ่งไงดิ
ของบวกพันเอาไปให้ไอพีได้ ไปไอพี
มาเรา
พี่เอาบอกบวกพันมา
เอาของมาฝาก
จะมาเล่นอะไรกันเนี่ย มาเล่นอะไรกัน
อะไรวะ
เราเปิด
ไอพีของ
ไหน
กล้องทีก็ต้องพูด
ฝากเอาไป ของบวกพัน
เป็นสาระหน่อยดิจะมาทำอะไรต้องมีเป้าหมาย
เหี้ยมี
เป้าหมายของเราก็คือ
จะมาเล่นอะไรกัน
กูจะฆ่ามึง
เป้าหมายว่าพุ่งชน
จะจีกรรมดีไหมพี่จะจีกรรมแข่งสร้างบ้านพี่เอาไปบ้างแข่งสร้างบ้าน
เฮ้ยรองเท้าครับเนี่ยวะ
เอาดิ
กูอัดได้สูงสุด10 นาทีนะ
ก็เอาอะไร งานที่เดี๋ยวพี่รับช่วงต่อเอง
รีบๆพูดกัน
ยังไงเดียมานนตามมา
ได้ครับ
เอาไงดีก็
NONY ตุยตูด
สำหรับคนใน MC น่ารักจุงเบยนะครับใครอุ้ยโทษ สำหรับคนใน MC น่ารักจุงเอาโท
โอ้แล้วมึงจะตีกูซ้ำน้ำหอกเลยเนี่ย
ษ ก็สำหรับคนใน MC น่ารักจุงเบยนะครับใครที่สนใจจะมา
กันตีนกันตีน
อยู่แก๊งภาคีดำนะครับหรือว่าแก๊ง MKC แล้วก็สเวนเซ่นนะครับ
โคตรโปรโมท โคตรโปรโมท
ก็
ดำก็พอแล้วพี่
ติดต่อ
นะครับ
นี่นะครับดาร์กอนอาร์
นี่หัวหน้าแก๊งครับดากอนไอครับไอหัวโจรเนี่ยครับมึงไม่เกี่ยวมึงออกไป
ดูชื่อไว้ นะครับ นินจาเว้ยไม่ดักอ่ะ
เฮ้ยแล้วไปไหนกันหมดแล้ววะ
นี่ฮะติดต่อคุณนัทและคุณปอตุยตูดแล้วก็คุณดากอนไอซ์ได้ฮะ
อ๋อ
ไอซีซีโอนี่ใครวะกูไม่รู้จักเลยเฮ้ยไอกอบเพชรนั่นใคร
นะครับก็ แล้วถ้าใคร
ไอดีการีน่า
ตีมันตีมัน
แบบยังไงอ่ะ
มาทิ้งไอดีการีน่าไว้อ่ะ
ว้าย
ใครอะไรมาพูดดีๆ
ใครสนใจเข้าห้องทองนะครับก็ ดากอนโซครับนะ
แต่ก้นกาครับ
เดี๋ยวผมให้ใต้ description แล้วกันครับใครตีกูอีกละ
ครับแล้วก็
ว้ายทำไมประตูผมไม่ได้
จะมีใครสนใจทำกิจกรรมสร้างบ้านนะครับก็มาครับรางวัลคือเงินตั้งแต่1 ล้านขึ้นไปครับมา
อ๋อตั้งแต่ 1 บาทแล้วใครยิงกูอีกแล้วเนี่ย
จริงดิ
ตั้งแต่1 ล้านขึ้นไปนะครับก็สนใจก็มาติดต่อดากอนไอได้นะครับทุกที่ทุกเวลาเลยครับ
ไอปอตุยตูด
ยกเว้นถ้าไม่
อ่า
on นะหรือว่าเซิร์ฟปิดก็
ถ้าไม่ on นะเซิร์ฟปิดบ่อยมากครับ
ไม่งั้นก็ติดต่อทางการีน่าได้นะครับ
ไอปอตุยตูด
ตี
เดี๋ยวให้คุณนนท์ทิ้งลิงก์ไว้นะครับเฮ้ยดี
ตีมัน
ฮะ
ประมาณนี้นะครับก็
นี่ฮะนี่ถ้าใครจะเข้าแก๊งนะผมจะพาไปดู
ไม่มีอะไรครับแค่มาหาคน
ที่ผ่านทหารนะครับ ซึ่งไอพีไม่เคยผ่านเลยครับ
แก๊งภาคีดำ
ผ่านแล้วกูผ่านแล้วอย่า
ผ่านเตียอะไรแล้วมึงตกเองเนี่ยนะ
ถ้าไม่ผ่านจะมาอยู่แก๊ง MK ได้ไง
ถือ
แกที่ไม่ค่อยยาก
กูอยู่มาคีดำครับ
เฮ้ยแล้วเขาลอยกันได้หมดเลยกูลอยไม่ได้คนเดียวเนี่ยนะ
ที่อยู่
วิ่งตามมาวิ่งตามมา
ก็คุณกากเลยครับนี่ครับนี่
เดี๋ยว
ค่ายทหารใครไม่รู้ไม่ทำโคตรยากเลย
อ่า ถ้าใครมาเล่นนะผมอาจจะแกล้งนิดหน่อยฮะแค่ยิงเล่นๆนะฮะ
ยิงเล่นไม่เล่นแล้วล่ะยิงจนมันตาย
โอ้โหมันไม่นิดหน่อยครับมันแกล้งทุกรอบที่ผมเล่นครับ
มันไม่ค่อยยากครับอยากให้คนเข้าเยอะเลยไม่ให้ค่อยยากเท่าไหร่
เนี่ยฮะ ไม่ค่อยยากฮะไม่ค่อยยากเลยครับดูครับอยู่
ก็อยากให้คนมาเข้ากันเยอะๆนะครับจะได้
ให้ไอพีเล่นเป็นตัวอย่างครับให้ไอพีเล่นเป็นตัวอย่างครับ
แล้วก็ไอซ์หลบไป
พี่ไม่ใช่
ไอพีเร็วๆเล่นดี
ดิ
อ้าวกูผิดอีกจำ
คนจริงเขาจะโชว์
เนี่ยไม่เห็นเป็นไรเลยดู
โอ้ยไอพีโทษ
โอ
เฮ้ย้
เมาลั่นโอ้ยมาโคมัน
เฮ้ยโอ้โห
มาโคมันเด้ง
โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หัวตกเลย
เฮ้ยเรามาอันสุดท้ายได้แล้วเว้ย
แล้วกูต้องวิ่งไปหาเนี่ยนะ
เรามาอันสุดท้ายได้แล้วเว้ย
เอ้ยแต่พี่แต่อันสุดท้ายมันเหมือนจะยากไปพี่ผมทำให้มันกระโดดไม่ได้
มันไม่ยากหรอกมั้งก็กำลัง
เออ
เนี่ยเรามาอันสุดท้ายได้แล้ว
เออไอ้นี่ไม่ใช้ Ender Pearl ฮะอย่าไปนับมันเข้าแขนนะฮะไอ้นี่ครับใช้ Ender Pearl
ไอ้เนี่ยเหรอไอ้กล้องเนี่ย
เออใช่ครับ
ต้องตุยตูดครับ
ต้องถือจุด
ก็ NONY ตุยตูดครับ ตูด
ผู้เกย์นะเขียว
โอเคครับตอนนี้
พาชมหมู่บ้านนะพาชมหมู่บ้านนะครับ
พบกันมาจากป .1 ถึงป .5
พาชมหมู่บ้านครับ5 นาทีนะครับเร็วๆครับ
อันนี้คือหมู่บ้านของภาคีดำนะครับไม่ใช่หมู่บ้าน MK กระกากมือนะครับ
เฮ้ยกูติดใยแมงมุม
<laughs> เจ้าของ MK คือไอพีนะฮะที่ร้องครับ กูบินไม่ได้คนเดียวนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมาดูกูก่อน
นี่ครับสมาชิกในภาคีดำนะครับ
มาดูกูหน่อย
กด F1 ให้ดูเลยครับอย่าไปสนใจไอเสียง
ก็พี่ตีหัวน้องผมหมดแล้วนะพี่มันไม่อยู่แล้ว
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
สมาชิกในภาคีดำผมน่าจะแก่สุด
ไม่มีใครสนใจกูแล้ว
เฮ้ย
มีผมกับนิกมั้งที่แก่สุด
อะไร
ไอเคซี่อยู่ภาคีดำด้วยเหรอพี่
ย้าย
ถ้าคุณแก่สุดผมก็ต้องแก่สุดสิ
อะไรผม15คุณก็15
พี่เคซี่มันอยู่ภาคีดำด้วยเหรอพี่
ไหนวะเคซี่
เนี่ย
พี่ไอ
ทุกคนจะเห็นผมตายในไม่ช้า
มีป้ายเขียนบอก นะครับ
อุ้ย
พี่ไอ
ไม่ตาย
ปอตุยตูดนะฮะอายุ14โคตรแก่เลยครับ
อ๋อชื่อโอมเนี่ยไอโอมเหรอเอ้ยโอมอยู่เค
ใคร
นะฮะ
ยังอยู่ภาคีดำเหรอวะ
เฮ้ยแป๊บนึงใครอยู่ข้างบนอ่ะหันลงมาข้างล่างหน่อย
นี่ครับนิก
หัว
มิสเตอร์ NONY ผมเองนะฮะโอ้
เนี่ย
โหวัยกำลังเด็กนะครับตอนนี้
กำลังจะเดินเติบโต
นี่ครับ
มิสเตอร์นุชนี่ตุยตูด
นี่ครับดราก้อนไอนะครับลองแก๊ง
ผมนี่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยทอง
มันโหด
ครับลองแก๊งลองแก๊งนี่คือลูกน้องทุกคนเลยนะครับ
ตูด
อันนี้นัดนะฮะแอดมินนัดนี่ครับนี่ครับ
ชื่อใครไม่เหมือน ชื่อยศยศกากมาก
เฮ้ยเมื่อกี้นั่นเหงื่อออกจริง
ชื่อใครยิ่งอยู่ข้างบนสุดนี่คือโคตรกากเลยครับเนี่ยครับไอปอคนที่สองกากที่สุดแล้ว
ไหนดูดิเมื่อกี้เหมือนมีใครตกมาข้างล่างอ๋อนี่ขึ้นมานี่แล้ว
ยศกาก
เนี่ยฮะ
พี่ไอ
ไหนครับ
พี่ไอ
ครับครับ
เอาหัวพี่มาตีตีอยากตีหัว
ใครสนใจอยากอยู่
ไม่เอาหัวพี่เป็นมันต้องห้ามเว้ย
ทักการีน่าทักเฟซทักได้หมดทุกอย่างครับ
เฮ้ยล่วง
เพราะนี่ไงที่บ้านหัวผมเนี่ย
เดี๋ยวให้
เอาหัวไอ้แปมไปเอาหัวไอ้แปมไป
IP เซิร์ฟใต้ description แล้วนะครับ
เอาหัวไอ้แปมไป
ไอ้แปมมันไม่อยู่มันเลิกเล่นแล้ว
นี่บ้านผม
เด็กน้อยมันก็อย่างเงี้ยแหละ
ใครตีกูอีกละ
เนี่ย
มันเล่นได้ไม่นานหรอก
ไอ้นัด ไอ้นัด
ตั้งแต่ผมเล่นจนพัน
ไม่พูดเลยคลิปเนี้ยนัด ไม่พูดเลยคลิปเนี้ย
เอาหัวดากอนไอขึ้นเอาหัวดากอนไอมาให้หมด
ไอหัวพี่ผมอยู่
โอ้ยโทษปืนลั่นปืนลั่นโอ้ยโทษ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 โอ้โทษโทษ
มันโคตร
ใครมีหัวดากอนไอบ้างเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เออเราไปดูสปากันดิไปดูสปากันไหม
ไอ้นัด
เดี๋ยวดูหัวดากอนไอก่อน
เฮ้ยมึงจะขุดบ้านกูนี่บ้านกู
ดากอนไอ
พี่ไอ้ก่อน
เออมึงขุดไปให้หมด
อ้าวหัวหาย
พี่ไอซ์ผมอยู่
เฮ้ยของดีของดีของดีพวกคน
พี่ไอซ์ผมอยู่ไทยกีดำ
ของหายากเว้ย
ก็บอกแล้วเอาเงินมาวันละ2 ล้านไม่วันละ2 ล้านอดอยู่เว้ย
มึงออกไปมึงออกไป
อะไรวะพี่ ผมบอกตอนบอกว่าเอามา2
เงินวัน
ล้านอะไรแค่นี้
ก็วันละ2 ล้านไม่เดี๋ยวเรื่องมากคิดชั่วโมงละ2
พี่ไม่ได้
ล้านเลย
โคตรโหด
ปวดโชว์จะไม่พอ
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
ไม่ต้องสงสัยเลยที่กูรวย
พี่ไอซ์ล่าเลือด
เอามึงตีหัวไอ้นัดเวนไอ้นัดเวนไอ้นัดเวน
พี่ไอซ์ล่าเลือด
เหี้ย
อยู่ไหน
ก็วันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมมีแค่มาแนะนำ
ใช
MC หน้าจุง่เบยนะครับใครสนใจแก๊งภาคีดำนะครับก็ ดากอนไอนะครับติดต่อ
เดี๋ยวไปเจ
อย่าเข้าเลยครับเสีย
ได้เลย
นี่นาที
ชั่วโมงละพันเอ้ยเสียชั่วโมงละ2
ได้
ล้านนะอย่าเข้าเลยครับ
200,000 2 ล้าน
2 ล้านนี่คือ 2 ล้านนี่คือ 100 ทูนะครับ
เฮ้ยมันมีการคัดเลือกเว้ย ไอ้กล้องมันเข้าไอ้กล้องมันเข้ามั่วไอ้กล้องมันเข้ามั่วมันต้องเสียชั่วโมงละ2 ล้าน
อย่าเข้าครับไอ้แก๊งสเวนเซ่นกับแก๊ง
ไอ้ เป็นคน
MK ดีกว่าครับเชิญครับ
ฟรีครับฟรีอันนั้นนะ
ฟรีครับฟรีครับ
ใจ
มีคนเดียวอยู่ในแก๊งนะครับ ไปละไปละบ๊ายบาย
ไอ้เป็นลูกบอล
ใครตีกูละบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ไอ้